สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะอยู่กันในคลิปรายละเอียด quest ของอ่าด่านน้องเจสซี่นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับอีเวนต์ในวันนี้นะครับที่อัปเดตเข้ามาเนี่ยก็คือ แอล ซี ของน้องเจสซี่นะครับแล้วก็มี quest ของโจโคโบะอัพเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของอทั้งสอง สอง quest เลยนะครับทั้งด่านของน้องเจสซี่แล้วก็ quest โจโคโบะนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับไปไปดูกันครับ เรามาดูกันที่รูปแรกเลยนะครับสำหรับรูปแรกเนี่ยก็จะเป็น quest ให้เราเล่นด่าน co-op ของน้องเจสซี่นะครับให้เราเข้าที่หัวข้ออีเวนต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกอันซ้ายนะครับอันนี้คืออด่านของน้องเจสซี่นะครับที่เป็นด่าน co-op แล้วให้เราเลือกด่านที่หนึ่งนะครับก็คืออันแรกแล้วก็ด่านที่สองคือช่องที่สองนะครับต้องเล่นสองอันนี้นะครับถึงจะผ่าน quest นะครับ สำหรับการเปิดด่าน Chaos อันนี้นะครับอันนี้เนี่ยเริ่มเกมมานะครับ มันจะเข้าเล่นได้เลยแต่ว่าสองด่านนี้เนี่ยเราจะต้องเข้าไปปลดก่อนนะครับก็คือเราจะต้องเข้าไปที่ด่านน้องเจสซี่นะครับเข้าที่ แอล ซี อันนี้นะครับ แล้วก็เข้าที่ด่านของน้องเลยนะครับ สำหรับช่องที่สองนะครับเราจะต้องผ่านด่านนี้นะครับที่เป็นชื่อว่า Chaos แบบนี้นะครับก็คือด่าน ตามตัวตามชื่อเลยนะครับ อ่าพอเราผ่านเสร็จแล้วนะครับ ใน Co-op ตรงนั้นก็จะปลดล็อกนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับที่เป็นลูฟิเนียให้เราเข้าอันนี้นะครับนี่อันนี้นะครับ อ่าแล้วเลือกอันแรกนะครับเป็นลูฟิเนียอันนี้นะครับ แล้วเราก็เล่นให้ผ่านนะครับก็จะได้อ่าเปิดปลดล็อกด่านตรงนั้นนะครับสำหรับด่านลูฟิเนียเนี่ยเงื่อนไขการเพิ่มลูกแก้วก็ง่ายๆนะครับ ก็อันอันที่สองเนี่ยก็คือโจมตีเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับก็จะบวกสามนะครับส่วนอันแรกเนี่ยก็โจมตีเป็นกายภาพระยะไกลนะครับก็จะบวกสามนะครับซึ่งแน่นอนว่า ในยุคนี้นะครับ ในยุคนี้เนี่ยด่านลูฟิเนียอันนี้เนี่ยมันง่ายไปแล้วนะครับมันไม่มีอะไรยากเลยนะครับ หลังจากที่เราเล่นทั้งสองด่านนี้แล้วนะครับจริงๆก็แค่ด่าน Chaos เนี่ยแล้วเราก็ออกไปเคลียร์ได้เลยนะครับอันนี้คือรูปแรกนะครับ สำหรับรูปที่สองนะครับเราก็ยังอยู่กันในด่านน้องเจสซี่เหมือนเดิมนะครับ สำหรับรูปที่สองช่องแรกนะครับให้เราเคลียร์ด่านนี้ให้หมดนะครับก็คือให้เราเล่นตามด่านตรงนี้เนี่ยทุกช่องนะครับที่อยู่ในหน้าจอนี้เนี่ยเล่นให้หมดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องขึ้นคำว่า complete ก็ได้นะครับแค่ขึ้นคำว่าเคลียร์ก็ก็อ่าก็สำเร็จเงื่อนไขของช่องที่หนึ่งแล้วนะครับ ส่วนช่องที่สองนะครับให้เราเคลียร์ด่าน ชินริวก็คือด่านตรงนี้นะครับ นี่นะฮะด่านชินริวนะครับที่น้องยืนอยู่ แล้วก็เลือกอันล่างตรงนี้นะครับ ซึ่งด่านชินริวนี้นะครับ ก็ เงื่อนไขแรกนะครับก็คือก็คือห้ามตายนะครับ เงื่อนไขที่สองให้เราจบภายใน ห้าสิบ turn นะครับ แล้วก็เงื่อนไขที่สามนะครับ ห้ามโดนตีเลือดหรือว่าห้ามโดนลดเลือดเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เราถึงจะเป็น complete นะครับ แต่ถ้าเกิดเรา โดนเกินก็จะขึ้นคำว่าเคลียร์เฉยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขของการเคลียร์นะครับ ต่อมาก็เป็นรูปที่สามนะครับ รูปที่สามอันบนสุดเลยนะครับ ก็คือให้เรา complete ด่านชินริวนะครับ ก็คือด่านเดิมอันนี้นะครับ แล้วก็ complete นะครับ ก็คือห้ามตายนะครับ แล้วก็จบให้ได้ภายใน ห้าสิบ turn นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อย่าโดนลดเลือดเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แล้วฆ่าบอส ก็จะขึ้นคำว่า complete นะครับ แบบที่เห็นตรงนี้เลยนะครับ มีคำว่า complete นะครับ ส่วนช่องล่างนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ด่านเดิม เพียงแต่ว่า เงื่อนไขอันนี้นะครับ จะต้องให้เราใช้ตัวน้องเจสซี่อ่ะหรือว่าน้องหรือว่าสโนว์นะครับ ตัวใดตัวหนึ่ง หรือว่าจะลงทั้งสองตัวเลยก็ได้นะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราไม่มีเจสซี่นะครับอ่ะเราก็ใช้สโนว์ไปนะครับ อ่ะ แล้วก็ห้ามยืมเพื่อนนะครับ นี่นะครับ เราต้องเลือกอันสุดท้ายตรงนี้นะครับ แบบนี้นะฮะห้ามยืมเพื่อน เราก็ไปเล่นได้เลยนะครับอ่าเราก็จัดทีมตามปกติไปนะครับอ่ะแบบนี้นะครับ ขอแค่มี น้องเจสซี่หรือสโนว์นะครับ ตัวใดตัวหนึ่งแล้วผ่าน ให้ครบเหมือนเดิม เราก็จะผ่านเงื่อนไข ของ quest นี้นะครับอ่ะแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราจะเอาสโนว์ลงคู่กับน้องเจสซี่ก็ได้เช่นกันนะครับ หลักสำคัญเลยคือห้ามยืมเพื่อนเด็ดขาดนะครับ แล้วก็เริ่มเกมได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขของรูปที่สามนะครับ รูปที่สี่รูปสุดท้ายนะครับ ให้เราเล่นด่านเดิมนะครับ ก็คือด่านชินริวอันนี้นะครับ นี่นะครับ ด่านชินริวเหมือนเดิมด่านสามร้อยแต่ว่าเงื่อนไขในรอบนี้นะครับ ให้เราเล่นตัวละครคริสตัลสีเดียวกันสามตัวนะครับ เหมือนเดิมครับ เราก็เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกลงมาข้างล่าง สำหรับ quest นี้นะครับ ให้เราใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ สีไหนก็ได้ที่ตัวครบที่สุด อย่างเช่นอ่ะผมใช้สีขาวก็ได้ครับ สมมุติว่าเราสีสีขาวเนี่ยเรามีตัวครบนะครับ เราก็เอาตัวละครสีขาวลงทีมไป อ่ะนี่นะครับ ลงทีมไปเรียบร้อยแบบนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ ก็สามสีนี้นะครับ เหมือนเดิม อย่างแรกเลยนะครับ ห้ามตายนะครับ อย่างที่สองจบภายใน ห้าสิบ turn แล้วก็อย่างสุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ห้ามโดนตีเลือดเกิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แล้วทำการฆ่าบอส เราก็จะผ่าน เงื่อนไขของ quest รูปที่สี่นะครับ ซึ่ง quest นี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าเราได้แต้มคริสตัลสีรุ้ง เจ็ดร้อยห้าสิบ แต้มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำให้ได้นะครับใน quest นี้นะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวอีเวนต์แล้วเล่นทีเดียวผ่านก็ได้นะครับ ขอแค่เรามีสีที่พร้อมสุดๆ เราเล่นแค่สองรอบสามรอบก็ได้นะครับ เพราะว่าด่านหนึ่งเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานหรอกครับ ในปัจจุบันตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่าจะต้องเล่นน้องเจสซี่แล้วใช้สีเหลือง แล้วฆ่าบอสให้ตายภายในทีมเดียวจะได้จบ quest หลายๆอันอย่างนี้นะครับ สำหรับตัว quest อันนี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าเราสามารถยืมเพื่อนได้นะครับอ่ะอย่างเช่นอ่ะผมยืมตัวของแอดนัทนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเล่นต่อให้ผ่านยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่ายังไง quest quest ของรูปที่สี่มันไม่จำกัดอยู่แล้วครับว่าเราจะต้องห้ามยืมเพื่อน เพราะฉะนั้นเรายืมเพื่อนได้เพื่อทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับสำหรับรูปที่สี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ทั้งสี่รูป อันดับต่อมาเรามาดู quest โจโคโบะกันนะครับสำหรับ quest โจโคโบะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำซ้ายกลางนะครับ แล้วก็ขวากลาง แล้วก็ขวาล่างนะครับสำหรับทั้งสามอันนี้นะครับอ่ะอันแรกเลยนะครับก็คือซ้ายกลางให้เราใช้ตัวละครเจสซี่นะครับ ทั้งหมด สี่สิบ ครั้งนะครับอ่ะเอาตัวละครเจสซี่เข้าไปหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับก็คือน้องซิดเน่นะครับสำหรับน้องซิดเน่คือ quest ขวาล่างนะครับ น้องซิดเน่น้องซิดเน่อ่ะคือตัวนี้นะครับสำหรับน้องซิดเน่เดี๋ยวผมถอดชุด costume ให้ดูก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวงงอ่ะแล้วก็ขวากลางนะครับ ให้เราใช้ summon อสูรเดียโบลอสนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ นี่นะครับใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ไปเล่นนะครับ แค่นั้นเลยง่ายๆสำหรับด่านที่เล่นนะครับ ผมก็แนะนำด่านง่ายๆนะครับ ด่านที่มีหนึ่ง wave นะครับ เราเลือกด่านน้องเจสซี่ก็ได้นะครับ เพราะเพิ่งมานะครับ ด่านนี้นะครับคือด่านที่มีเพียงหนึ่ง wave นะครับ นี่ครับง่ายๆเลยอ่ะเราก็เข้าไปแบบนี้นะครับสำหรับ quest ของเดียโบลอสเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเปิด summon นะครับเนี่ยแค่ค่าแค่ค่าบอสแบบนี้ก็นับเป็นหนึ่งแล้วนะครับ จบอันนี้คือ quest ซ้ายกลาง ขวากลาง ขวาล่างนะครับ ก็คือใช้น้องเจสซี่สี่สิบครั้ง ใช้ summon อสูรเดียโบลอสจบด่านสิบห้าครั้ง ใช้น้องซิดเน่จบด่านสิบห้าครั้งนะครับ แค่นี้นะครับ อันดับต่อมานะครับเป็น quest ซ้ายบนนะครับ ซ้ายบนก็คือให้เรากำจัดกระบองเพชรยักษ์นะครับจำนวน แปด ตัวนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ หัวข้ออันนี้นะฮะ ก็คือตัวนี้นะครับ เราก็เข้าไปได้เลยนะครับ สำหรับกระบองเพชรตัวนี้จะเป็นกระบองเพชรรายวันนะครับ ก็คือเราจะต้องเข้ามาตีมันวันละครั้งนะครับ ก็ใช้เวลาทั้งหมด แปด วันนั่นเองนะครับ นี่ฮะแค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆ สำหรับ quest ถัดมานะครับ ก็จะเป็น quest กลางบนนะครับ แล้วก็ขวาบน แล้วก็ซ้ายล่างนะครับ เรามาดูตัวกลางบนก่อนนะครับ กลางบนคือให้เรา ฆ่า monster ของด่านนี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับจำนวน สิบ ตัว แน่นอนว่าเราเล่นแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยมันก็ครบ สิบ แล้วนะครับ ส่วน ขวาบนนะครับ ขวาบนก็คือให้เราเล่นด่าน co-op ของน้องเจสซี่นะครับ แค่แค่มีคำว่า co-op ตรงนี้นะครับ ทั้ง สาม ด่านนี้เล่นได้หมดเลยนะครับ นี่นะครับ เราก็เลือกไปนะครับ ถ้าเกิดเราอยากได้เหรียญเงินกับเหรียญทองเยอะๆนะครับ ให้เราใช้ตัวละครที่ได้ boost ของด่านนี้นะครับ ก็คือตัวละครที่มีตัวเลขสีฟ้าๆแบบแบบตอนแรกๆนะครับ แล้วก็ล่างซ้ายนะครับ ให้เราใช้ item support หนึ่งอันนะครับ ก็คือบนตรงนี้นะครับ เราก็จิ้มไปเลยนะครับ เราใช้ item support อะไรก็ได้นะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ พอกดปุ๊บ เห็นไหมครับว่าตรงนี้ quest มันก็ติดติดขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ เราก็เล่นได้เลยนะครับ สำหรับ quest ขวาบนนะครับ ให้เราเล่นด่าน co-op อันนี้นะครับ ห้า ครั้งนะครับ ก็คือเราต้องใช้กระดิ่งในการสร้างห้อง หนึ่ง ครั้งก่อนนะครับ หรือ เราไม่ต้องใช้กระดิ่งก็ได้นะครับ แค่ไปจอยกับคนอื่น เราก็ได้ ตรงตรงนี้เช่นกันนะครับ แต่ว่าเราต้องเล่น ห้า ครั้งนะครับ ในโหมด co-op นะครับ ไม่ว่าเราจะสร้างห้องเอง หรือว่าจะไปจอยห้องคนอื่นได้หมดเลยนะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับง่ายๆนะครับ ถ้าใครที่ ยังไม่มีตัวแรงๆ เราสามารถเลือก co-op อันบนสุดได้นะครับ เพราะว่า co-op อันบนสุดเนี่ยคือบอลมอนมันจะอ่อนมาก เราสามารถตีตายได้แบบง่ายๆเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเรามีตัวละครในระดับหนึ่งมีตัวอีเวนต์มีของเราก็เล่นแบบลูฟิเนียอันสุดท้ายได้นะครับ เพราะว่า อันบนสุดเนี่ยจะได้เหรียญเงินเหรียญทองน้อยนะครับ ส่วนอันกลางจะได้เหรียญเงินเหรียญทอง ประมาณกลางๆ แต่อันสุดท้ายเนี่ยจะได้เหรียญเงินกับเหรียญทองเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอานะครับว่าเราสะดวกเล่นแบบไหนนะครับ แน่นอนว่าเหรียญเงินกับเหรียญทองเราต้องใช้ในการแลกของนะครับ เดี๋ยวผมพาไปที่หน้าแลกของนะฮะ ซึ่งในปัจจุบันตอนนี้นะครับ ก็ของรางวัลต่างๆ ย้ายมาอยู่ในโหมด co-op นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราพลาดในการแลกของ co-op แล้วพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเล่นแล้วมาแลกของตรงนี้ให้ครบให้ได้นะครับ นี่นะครับ อันบนสุดก็คือแต้มอัพตัวละครนะครับ หนึ่งพัน แต้ม โดยที่แลกได้ ยี่สิบห้า อันนะครับ ส่วนเหรียญเงินก็เหมือนกันนะครับ หนึ่งพัน แต้มแลกได้ ยี่สิบห้า อันนะครับ ส่วนอันรองลงมาก็จะเป็น อ่า อัพเลเวล เอฟ อาร์ นะครับ หกสิบ อันนะครับ รวมแล้วนะครับ อันถัดมาก็จะเป็น อ่า เหรียญ Bird เหรียญ เหรียญแลก Bird นะครับ Bird Power Token นะครับ นี่นะฮะ สิบ เหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหนังสือหนึ่งเล่มนะครับ เพราะว่าได้เศษ ยี่สิบ เศษ พอ craft แล้วจะได้หนังสือหนึ่งเล่ม ส่วนอันหินนี้อันนี้ได้เยอะนะครับ ก็คือช่องละหนึ่งก้อนเลยนะครับ เท่ากับว่าเราได้หินเจาะ Bird เนี่ยสองก้อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของพื้นฐานตามปกตินะครับ ก็แลกกันได้เลยนะครับ A อง เอ เอฟ ประมาณนี้นะครับ ส่วน ส่วน quest ล่างกลางนะครับ ก็คือให้เรา login เข้าเกม แปด วันนะครับ แล้วก็ quest กลางเลยนะครับ อันกลางสุดเลยเนี่ย ให้เราใช้แต้มดีในการแลกของนะครับ แต้มดีคือตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกหัวข้อที่สามอันนี้นะครับ Disindia Point นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็ใช้แต้มดีตรงนี้ในการแลกของได้เลยนะครับ อ่า พอเราแลกของปุ๊บ ตรงนี้ก็จะได้รับของเลยนะครับ นี่ฮะ แต้มดีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ quest โจโคโบะนะครับ สำหรับรายละเอียด quest ของน้องด่าน Jessie LC แล้วก็ quest โจโคโบะก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่หรือว่ายังงงอยู่เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับ แล้วก็เช่นเดิมเพื่อนๆก็สามารถให้กำลังใจผมง่ายๆด้วยการกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ แล้วก็การให้กำลังใจเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่องทางแบบง่ายๆนะครับ ด้วยการสมัครสมาชิกช่อง AmmyKitty เพียงเดือนละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับคลิปรายละเอียด quest ของน้องเจสซี่กับ quest โจโคโบะก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ